เคยอยู่บ้านไม่เคยใส่เสื้อเลย
เออ
บ้านอยู่ไหนเขาเป็นคนขี้อายมาก
อ่ะหรอ
เป็นคนขี้อาย คือถ้าเกิดอยู่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกสมมติเขาเข้ามาเขาเห็นคนเยอะอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
คือหายไปแล้วนะ
อ่า
จ้ะเอ อ
คือแบบเปิดห้องเข้ามาอย่างเงี้ยปิดเลยนะ
อืม
เออ
อ้าว
ขอบคุณมากกว่าค่ะ ขอบคุณมากไม่ไม่ได้ห่วงอะไร
เออ
เพราะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนมาชื่นชอบเขา
ค่ะ
บางทีเราไปเดินกับเขาคนจำเขาได้จำเราไม่ได้
ทำคอนเทนต์ไม่ใส่เสื้องี้เขาไม่อายเวลาคนเข้ามาเมนคนเข้ามาแบบ
ไม่คือคือเขาไม่ได้เห็นเหมือนแบบอะไรไม่ได้เห็น react ไม่ได้เห็นการตอบโต้ของคนดึงเขามาเรื่อยๆจนตอนหลังเขาก็เริ่มสนุก
อ่า
ไม่เคยไม่คือคือคือจริงๆเนี่ยไม่ไม่เคยคิดว่าจะแบบว่าโอ๊ยชีวิตนี้จะแบบว่าฉันจะ
เออ
plan จะแบบมีลูกอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเป็นชีวิตสาวโสดสวยๆแต่ว่าพอมีลูกเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเปิดโลกเราอะ
จ้ะเออ เออเออ ค่ะ
อืม
ทำให้รู้ว่าแบบว่า
เออ
เป็นมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่แบบน่ารักมีคุณค่าอะไรแบบเนี้ย
อืมเออ มีหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีสอง
อืม
ไม่ไม่หนึ่งคนเมื่อกี้แซวเล่นเมื่อกี้สามี <laughs> สามีกับคน
อ๋ออ๋อ
ใช่
โต
อ๋อ
สามีกับลูกคนโต
ตอนนี้พัฒนา
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พัฒนาการลูกเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป็นไงบ้างเออพัฒนาการ
อะไรนะคะ
พัฒนาการ
ดู
ดีค่ะถือว่าพัฒนาการดีมากก็คือตอนนี้เขาหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแต่วิ่ง
อ่า
วิ่งแล้วก็แบบรู้เรื่องทุกอย่างพูดอะไรคือรู้เรื่องหมดเลยแล้วก็เริ่มพูดได้พูดตามได้เยอะมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเราสารแฟนเลี้ยงกันเองมีผู้ช่วยไหม
มีคือมีมีพี่เลี้ยงที่มาอยู่ด้วยกันคือมาช่วยเลยตั้งแต่แบบ
อ่า
สิบวันที่กลับมาอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบช่วยเขาโดยการที่แบบมันจะมีพวกของเล่นเสริมพัฒนาการอะไรแบบเนี้ยนี่ก็ใช้เขาเล่นแต่แบบนั้น
อ่า อืม
แล้วก็พาไปพวกแบบ playground ที่เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเขามีอย่างนี้แล้วมันอยากมีอีกคนหนึ่งมีไหมหรือว่า
คือต้องบอกว่าเนี่ยจากจากวันที่คลอดจนวันเนี้ยยังนอนไม่ไม่พอสักวันเลย
เพราะว่า
อ่า
<laughs> ไม่เพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างอย่างเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเหมือนเขาจะตื่นกลางคืนเยอะมันก็จะมีรอบเพราะเรารู้สึกว่า
ไม่นอนไม่
มาทานนม
ใช่เราก็อยากจะเต็มที่ด้วยจนถึงตอนนี้นี่ก็ยังแบบมีปั๊มนมด้วย
อ๋อ
อืม
ใช่
กี่กี่ชั่วโมงคะทุกวันแล้วอะ
กี่กี่ขวบ
กลัวฝ่า
ขวบขวบเจ็ดเดือนแต่ยังปั๊มนม
กี่ชั่วโมงคะที่พี่แนนนี่ได้นอนทุกวัน
ก็ประมาณห้า ถ้าเกิดตอนนี้ถือถือว่าเยอะนะคะห้าถึงหกชั่วโมงแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยคือไม่ค่อยมีเลย
จริงๆก่อนที่จะแบบมีมีทำ
อืม
อืม
ทำกันบ้านไหมว่าเออเราอาจจะต้องเจอเวอร์ชันนี้นะอะไร
มาทำการบ้านตอนท้อง
อ๋อ
เราก็แบบเตรียมตัวเตรียมใจแล้วแล้วมีมีเพื่อนที่มีลูกอ่ะเขาพูดไว้เขาบอกว่านอนเยอะๆนะเดี๋ยวจะไม่ได้นอน
อืม
เออ
อืมอืม
<laughs> เราก็ไม่เคยเชื่อเลยจนกระทั่งออกมาก็คือจริง
เออ จ้ะ
อืมย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่า
อืม
เมื่อกี้ย้อนกลับไปว่าทำไมถึงยังต้องให้กินนมอยู่
เพราะว่าคือคือจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ศึกษาว่าท้ายที่สุดนมแม่คือดีที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราทุ่มเทเวลาของเราอะแค่สองปีแรกเองคือนี่วางไว้สองปีแล้วมันจะดีกับเขาทั้งชีวิต
อืม
หรืออย่างอาหารอย่างเงี้ยเขาเริ่มกินตั้งแต่หกเดือนนี่ก็ทำทุกมื้อเลยนะ
อ๋อทำเอง
อืมอืม
ทำเองทำเองทุกมื้อเราก็ดูโภชนาการไม่ให้กินขนมไม่ให้กินน้ำตาลคือเราแบบโอ้โหแบบเป๊ะมากเพื่อวางรากฐานชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้เราก็คือต้องปั๊มนมเก็บไว้ตลอดหรือว่ามีสต็อกอยู่แล้ว
ก็ปั๊ม ไม่สต็อกเนี่ยใช้ใช้หมดไปแล้วตอนป่วยที่ผ่านมา
อืม
อ่
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบปั๊มรอบต่อรอบแล้วพยายามเก็บ
า
อ่า
เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
โทษทีมันยังมีอยู่เหรอหมายถึงว่า
อยู่เออนั่นน่ะสิ
ก็มีคือเหมือนเราเราก็ไม่เคยหยุดไงคะแต่มันก็จะมีแบบน้อยลงบ้างกว่าตอนแรกอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
อืม
ใช่
แล้วพัฒนาการลูกเป็นยังไงบ้างพอได้กินนมจากเราเขา
โอ้ก็คือเขาแทบไม่เคยป่วยเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเขาเจอเจอเชื้อไวรัสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ป่วยแต่หายเร็วมากคือไข้ขึ้นสูงมากนะแต่ร่าเริง
อืม
ใช่
<laughs>
แต่เออ
อ๋อ
ไข้ขึ้นแบบ
คือยังไงเบิกบาน
คือไม่ร้องไห้
เบิกบานก็มีร้องไห้งอแงบ้างตื่นมาร้องตอนคืนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนเขาแข็งแรงมากแล้วเขาหายเร็วมากเหมือนร่างกาย recover เร็ว
เออ หรือว่าเพราะดี เอ็น เอพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อก็เป็นฟิตเนสแม่ก็แบบว่าออกกำลังกายมันรู้สึกว่าส่งผลถึงลูก
เออ
<laughs> เป็นไปได้เพราะก็ตัวใหญ่เป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เล่นแข็งแรง
คุณสามีคุณ คุณสามี support ยังไงบ้างฮะเรื่องการเลี้ยงเลี้ยงดูลูก
โอ้โฮเรื่องจริงๆคุณสามีเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเขาเขาจะชอบเล่นด้วยมากกว่า จะชอบเล่นด้วยแต่ว่าอย่างแบบเรื่องเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าปล่อยปล่อยให้นี่เป็นคนดูแลแล้วก็พี่เลี้ยงแล้วเขาก็จะมา support เวลาวันที่พี่เลี้ยงหยุด
อ่า
หรืออย่างช่วงกลางคืนในช่วงที่แบบว่าเด็กๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบตื่นขึ้นมาช่วยกันสลับ
อืม
อืมไม่งั้นถามเลยคุณสามีเราชอบทำคอนเทนต์เนอะ คอนเทนต์คือเอาลูกไปวางแล้วก็แล้วก็อุ้มแม่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างคนก็แบบไป
<laughs> บังคับ
คนชอบ
วิดไปวาดใน TikTok
โอ้ดีใจค่ะก็ขอบขอบคุณที่ชอบนะคะตอนนี้ก็มีเวลาทำคอนเทนต์น้อยลง
เออ
แต่เหมือน
<laughs>
จริงๆ
ความ
พยายาม
คน
ความหวานความแซ่บคู่เราก็ยังไม่ลดลงเลย
ก็คือเราคือเราพยายามอันเนี้ยมันมันเป็นความเห็นตรงกันของเราสองคนเนาะเราพยายามจะบอกว่าถึงแม้เราจะมีลูกอะแต่คือเราก็ยังเป็นคนรักกันอยู่นะคือชีวิตในความเป็นคนรักอะเราก็ต้องคอยเติมเต็มให้กันไม่ใช่จะปล่อยให้มันแบบเหือดแห้งอย่างสมมุติแบบต่างคนต่างทำงานกลับมาอะไรเงี้ยค่ะรู้แล้วว่าต้องอยู่กับลูกแต่เราก็จะแบบทุกครั้งที่เจอหน้ากันต้องกอดกันนะ
ค่ะ
อ่า
วันนี้ยังไม่ได้แบบไม่ได้กอดกันเลยไม่ได้จุ๊บกันเลยไม่ได้แบบ เหมือนแสดงความรักเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนทำทำกับมัน
อืมอืม อ่า แต่อย่าง
แล้ว
ทุกๆวัน
คอนเทนต์
จริงๆใครเป็นคนเริ่มทำคอนเทนต์
นี่เริ่มทำค่ะคุณสามีเขาไม่ใช่อะไรแบบนี้เลย
อ๋อเห
อ่
อ่า
รอ
า
ใช่ตอนแรกๆมีขู่บังคับหลังๆเริ่มเริ่มส่งส่งคอนเทนต์ตัวอย่างมาให้
อ่
อ่าแต่
อ่าแบบ
า
ทำไมสามีเราดูเล่นเนียนกว่าเราอ่ะ
นี้
ใช่ไหม
เอออย่างเวลาแบบว่าจะอุ้มเราหรือว่าเอาลูกวางหรือว่าพาเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าดูเขาตีบทแตกนะ
เนียนเนียน อาจจะเพราะว่าเขาเขาไม่ใช่สายอะไรแบบนี้เขาก็เลยแบบเป็นธรรมชาติมากกว่าหรือเปล่าอาจจะมีความแบบ
อ่าแต่คนเขียนบทคือเราเหรอ
คนเขียนบทคือเราค่ะ
อ่า
แต่คนก็เลยแซวว่าอยากโดนอุ้มแบบเราบ้าง
เออจริงๆรู้สึกไงบ้างกับคอนคอนเท
เออเขาคำนี้
อยากโดนใครอุ้มอยาก
นต์คอนเทนต์
อยากโดนสามี
โดนสามี
เออ
อุ้ม
อุ้ม
คอนเทนต์แนวคอนเทนต์
เออทุกคนอยากเป็นแนนนี่อ่ะ
เออ
อืม
รู้สึกไงคอนเทนต์แนวสิบแปดบวกที่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เออก็ใช่คุณใช้
รู้สึกว่าทำให้คนชวนคิดต่อ
คุณใช้แนวติดเรทเนี่ย
ก็จริงจริงๆก็อยากให้ขำๆ enjoy กันไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีบางทีนี่ก็เป็นคนที่จะแบบเวลาว่างๆก็นั่งชอบเปิดดูอะไรขำๆนี่แหละเรา
เออ
เออ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแบบเนี้ย
อ่า
ให้คนที่ติดตามเราเขารู้สึกแบบสนุก enjoy มากกว่า
จริงๆมันแค่คอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหม
แค่คอนเทนต์แค่คอนเทนต์
พอจบพอถ่ายจบมันไม่ เอาก็เห็นว่าปิดประตูปิดประตูห้องนอน
ก็ไม่รู้สินะ
เออ จริงๆเวลาคนมาเม้นเขารู้สึกไงบ้างอ่านเม้นบ้างอย่างเวลา
เออได้อ่านได้เออ
อ่านค่ะอ่าน
เออ
ยังไงบ้างเม้นที่รู้สึกว่าอู้
ก็ ก็ หลายๆคนก็แบบบางคนก็อินก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคนจะมองว่าเป็นคู่แซบอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเราแซบแซบจริงไหมครับ
พูดแซ่บ แซ่บยังไงอะ
หมายถึงว่าแบบแบบ
หมายถึงด้วยความที่แบบว่าสามีเราก็คือคอนโดมันร้อนเสื้อผ้าอาจจะใส่
เออ เออถอดเสื้อ
อ๋อ
ไม่ครบทุกชิ้น
เราก็เราก็เป็นแบบเซ็กซี่ด้วย
เออ
นางไม่ไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยใส่เสื้อเลย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
โอ้ย
บ้านอยู่ไหน
อันนี้อันนี้แล้วนี่แล้วพอมันลงไปอย่างนั้นเขาไม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมีคนเข้ามาเม้นแบบว่าอยากสิงร่างเราบ้างไหมหรือว่ามีไหม
มี
เออ
เออ
มีเรื่อยๆ
พี่แนนนี่ห่วงไหม
แต่จริงๆเขาเป็นคนขี้อายมาก
อ่ะหรอ
เป็นคนขี้อาย
อืม
คือถ้าเกิดอยู่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกสมมติเขาเข้ามาเขาเห็นคนเยอะอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือหายไปแล้วนะ
อ่า
จ้ะเอ
อ่า
อ
คือแบบเปิดห้องเข้ามาอย่างเงี้ยปิดเลยนะ
อืม
เออ
อ้าว
อ่า
ขี้อายมาก
อ่ะแต่เวลาทำคอนเทนต์ไม่ใส่เสื้องี้เขาไม่อ่านเวลาคนเข้ามาเม้นคนเข้ามาแบบ
ไม่คือคือเขาไม่ได้เห็นเหมือนแบบอะไรไม่ได้เห็น react ไม่ได้เห็นการตอบโต้ของคนไงคะใช
อ่า คือชินสบายใจในพื้นที่
่
เขาไม่ไปแอบแอบอ่าน
ของเขา
feedback ของไม่แอบแอบอ่านที่เขาคอมเมนต์
เป็นเห็นไหมวิน
เขาอ่านคือเขาอ่านภาษาไทยไม่แข็งแรง
อ่
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะไม่ค่อยได้มานั่งอ่านเท่าไหร่อะไร
า
อ่
เงี้ยถ้าอ่าน
อ่าแต่ต้อง
า
อาจจะตกใจ
แต่ต้องถามพี่แนนนี่ว่าห่วงไหมถ้าเกิดตอนนี้แบบแฟนคลับ
เออมีคนแบบว่า
ถ้าคนรู้สึกแบบโอ้โห
สามีจะเพิ่มมากขึ้น
โอ้
ว้าว
เออ
ขอบคุณมากกว่าค่ะ ขอบคุณมาก
เออ
ไม่ไม่ได้ห่วงอะไร เพราะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนมาชื่นชอบเขา
ค่ะ
บางทีเราไปเดินกับเขาคนจำเขาได้จำเราไม่ได้
<laughs> เยอะไปเยอะไป
ทำไม
เราเป็นเราเป็น
เยอะไหม
เยอะเยอะไหม
ตัวผู้อันดับหนึ่งนะ
ทำไม
เออเขาเขาเขาแสดงยังไงคะเขาแสดงยังไงสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ ก็แบบบางทีไปไปเซเว่นไปอะไรเงี้ย อุ้ยหนูจำพี่ได้พี่มาจาก TikTok แล้วนี่ก็พยายามมีใกล้ๆอย่างเงี้ย
เออ เออ
จำไม่ได้
ทั้งที่ยืนคู่กันใน TikTok
ถามว่ารู้จักเกิร์ลลี่เบอรี่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ถามไม่ถามยืนเงียบๆบ่อยนะ
เออค่ะ
หลังๆก็เลยแบบโอเคมา ถ้าเกิดจะถ่ายคลิปอะไรเธอมามาถ่ายกับฉัน
อ่าแต่ว่าคอนเทนต์นี้มันประสบความสำเร็จแล้วได้เขียนบทใหม่ยังคะว่าจะแบบลูกเล่นอะไรเพิ่ม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ไหม
มีเรื่อยๆค่ะ ก็ก็ดึงดึงเขามาเรื่อยๆจนตอนหลังเขาก็เริ่มสนุก
อ่า สนุกอ่ะ
ใช่
เราเรามีแผนการใช้ชีวิตคู่ยังไงครับแบบว่าหรือว่าให้น้องโตแล้วมีอยากมีคนนึงเลยไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นลูกคนเดียว
อ่า
เรา happy มาก เรา happy กับการเป็นลูกคนเดียวแล้วเราเคยเคยมีเหมือนกันคนบอกว่าทำไมไม่มีอีกคนเขาจะได้เป็นเพื่อนกัน
ก็เลยอยาก
แต่เราอ่ะอยากให้ลูกเป็นเพื่อนเรา
อ่า
อืม
เหมือนตอนนี้คือทุ่มเทเวลาให้เขาเต็มที่ทุกอย่างเลยก็เลยแบบ happy มากกับตรงนี้ยังยังไม่อยากที่จะแบบเหมือนปันใจ
อ่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็
า
ก็
ใช่
แต่แต่ถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคได้อยู่ไหมคะ
ยังมี plan อยู่ไหมคิดว่าคิดว่าจะมีไหมคนที่สองหรือว่ายังแบบว่าไม่ไม่คิดเลย
โดยส่วนตัวไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แต่คุณสามีพูดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขามีน้องสาวไงคะ
อ่า
อ่า
เขาก็เลยแบบว่า
สะกิด
เอออยาก
สะกิดเลยเหรอ
ลูกสาว
หมายถึงสะกิดว่าอยากมีลูก
อ๋อ
ที่ไหนวะ
สะกิดถามว่าเออ
เอ
อ
เอออยากมี่
อ
า
ไหมอย่างนี้เอ
อ่ามีมีมีถามมีถาม
อ แต่ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคพี่แนนนี่ก็ตามธรรมชาติใช่ไหมคะสบายสบาย
ก็น่าจะอย่างนั้น
เออ
แต่อันนี้ก็เลี้ยงน้องให้ดูแบบโตดูแลตัวเองก่อนใช่ไหมครับก็คงยังไม่มีคนที่สองตามมาเร็ว
ใช่ อยากให้อยากให้ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
อ่า
ๆอืมก็ใช่ครับเด็ก
อาจจะเป็นช่วงเข้าโรงเรียน
ใช่ คือถ้าถ้าเกิดมีคนหนึ่งก็คือเริ่มใหม่อีกรอบนึงนะ
อ่า
ก็ต้องดูแลหุ่นใหม่อีกรอบนึงนะ มันก็แบบ
เออเออเออจ้ะโอเคไหม
แต่คุณเรากลับมาเร็ววันนี้กลับมาได้เร็วเหมือนกันนะกลับมาเป็นแบบ
กลับมาเร็วเหมือนกัน
นอยไงคะจริงๆจริงๆตอนแรกหลังคลอดอ่ะเราเราก็ดูไว้เนาะว่าแบบเอ้ยเขาทำอะไรยังไงกันก็ออกกำลังกายพยายามกลับมาออกให้ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนแรกวางไว้หกเดือนแต่มันมันไม่กลับมาเท่าเดิมในหกเดือนมันก็ค่อยๆแบบใช้เวลาไป
อืม อืม
แต่ตอนนี้กลับมาเท่าเดิมเหมือนตอนที่แบบยังไม่มีลูก
เท่าเดิมเท่าเดิมแล้วค่ะแต่มันก็จะมีบางอย่างที่มันแบบเอ๊ะมันเปลี่ยนไปนิดนึงผิวหนังนู่นนี่นั่นเราก็ดูแลกันไปไม่เป็นไร
เท่าเดิมแล้ว
นี่นี่นานแค่ไหนนะมากกว่าหกเดือนกว่าจะ
เกือบปีอะค่ะ
อ่า
คือคือหกเดือนอะมันเริ่มมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันไม่แบบ
อืม
เฟิร์ม
มันไม่ firm ใช่
อืมตอนนี้พอใจไหมครับตอนนี้พอใจแล้ว
อืม ก็พยายามให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อคอนเสิร์ต <laughs>
อีกนิดหนึ่งอ๋อ โอเค เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ